สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ก็กราบสวัสดี พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้า ทุกๆคนเลยนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เราจะนำไปลงกับช่อง
L N A
ใช่ แล้วทีนี้เนี่ยทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปแจ้งเกิดเนาะซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะไม่มีใครดูเยอะสักเท่าไหร่
แต่ว่าเราอยากทำคลิปช่องนี้ให้เป็น feel แบบว่าเป็นตัวเราเองอ่า relax อ่ะ
รีแลก อ่าเป็นตัวของตัวเองนั่นเอง
อ่ะ
ซึ่ง ที่บอกแบบนี้เนี่ยเพราะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้แค่เข้าป่าคลิปเนี้ย
อืม
จะเป็น
ชีวิตประจำวัน
ในโหมดชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวการ
อืม
อ่าไปนั่นไปนี่เนาะเออ
อืม
ก็ต้องรอชมรอติดตามกันไปเนาะ
ใช่ที่เปิดช่องนี้ไว้เพราะว่าโอกาสที่เราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย มาเมื่อไหร่เนี่ยจะได้เอาลงช่องนี้ไง
คือคือทุกคนต้องเข้าใจว่า เราพวกเราสองคนเนี่ยต่างก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วล่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่พี่แฝดเนี่ยเขาก็จะมีช่องกับพี่แฝดใหญ่เนาะอีกทีหนึ่งเอ่อแล้วทีเนี้ยก็บางทีก็เราเวลาเราถ่ายคลิปเนี่ยพวกเราก็ตกลงกันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ว่าเอ้ยจะเอาคลิปเนี้ยไปลงช่องไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออเราก็เลยมีความคิดว่าเอองั้นเดี๋ยวเราสร้างช่องใหม่กันดีกว่า
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดมันมีรายได้ขึ้นมา เราก็ค่อยเอารายได้ส่วนเนี้ยไปต่อยอด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นถ่ายคลิปที่อื่นด้วย
ทำบุญด้วย
ทำบุญด้วยเออเอาเงินส่วนเนี้ยไปทำบุญ
อืม
แล้วก็อาจจะไม่ได้ทำบุญแค่ในวัดอย่างเดียว อาจจะทำบุญในป่าด้วย เอาของกินไปให้คนป่าต่างๆนานา
อืม อืม อ่า
อ่ะโอเค เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแจ้งเกิดของพวกเรา พวกเราก็ขออนุญาตทำคลิปสั้น ๆ เท่านั้น
อืม
สำหรับวันนี้
อืม
วอล์กวันนี้ของพวกเราก็คือพวกเราเนี่ยจะเดินทางไปซื้อของมาขายกัน
ใช่
ไปซื้อกล้วยฉาบที่เราจะรับเนี่ยจะรับมาขายเนี่ย
เป็นกล้วยม้วนอบน้ำผึ้งครับผม
เป็น ใช่ ซึ่งเราสองคนได้กินกันแล้วล่ะ แล้วรสชาติค่อนข้างที่จะอร่อย
อืม
คือการที่เราได้กินเนี่ยเราได้กินจากช่องของพี่แสงเดือนตะลุยป่านะทุกคน
อ่าใช่
พี่เขาเอามาขาย แล้วทีเนี้ย
อืม
มีโอกาสได้เอามาให้พวกเราชิมกันแล้วเราเห็นว่าอร่อย
อืม
แล้วตอนนี้พี่เขาก็ไม่ได้ขายแล้วทุกคน
ใช่เราเลยจะต่อยอด
อืม
ขายขายลองขายแบบ
เราคิดว่ามันน่าจะขายได้แน่แน่ๆแหละ
ช่องเราดูเนาะ
แล้ว วันนี้ไม่ได้ไปซื้อแค่กล้วยม้วนอย่างเดียวเราจะเดินทางไปขายมะพร้าวด้วย
อืม
พี่แฟนเล็กชวนนะ
มีออเดอร์มะพร้าวน้ำหอมเข้ามานะครับผมนะก็เลยต้องไปรับจากไร่ไร่ผมเองนะ แล้วก็
อืม
ไปส่งที่คาเฟ่
คาเฟ่
ซึ่งจะทำเป็นเค้กมะพร้าว แล้วก็เป็นน้ำปั่นมะพร้าวนมสดแบบนี้ คือต้องบอกเลยว่าอากาศแบบนี้เหมาะมากๆกับน้ำมะพร้าวปั่นมะพร้าวเย็นๆนะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปรับมะพร้าวละเราดูว่าระหว่างทางเราไปคาเฟ่เนี่ย ระหว่างทางเนี่ยจะสวยแค่ไหนเนาะ แล้วก็ให้ดูว่า
หมา
ระหว่างทางไปส่งมะพร้าวเนี่ยจะ <laughs> เจออะไรบ้างเนาะ ผมกับน้องออมนะเคยเจออ่าผู้แบบเรื่องโชคลาภนะขับรถไปสองคนเนี่ยเจอตัวเงินตัวทอง
เออ ใช่
ชาวบ้านเรียกกันนะ
แล้วก็วันนั้นเนี่ย
ทั้งสองตัวเลย
เอฟ ซี ถูกหวย
<coughs> ถูกกระจาย
ถูกกันหวยงวด งวดที่ว่าหนักๆเลยอ่ะ
ใช่เต็มตรงเต็มเต็ม
เออ ก็คิดว่า เอ้ย เผื่อเรามาแล้วเราเราจะเจออะไรหรือเปล่า มีโชคหรือเปล่า
อืม
ระหว่างการเดินทางเราก็เลยขออนุญาตถ่ายระหว่างทางด้วยนะคะทุกคน
อืม
โอเค ตอนนี้ถึงไร่ของพี่แฝดแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะ
นี่เดี๋ยวเปิดกล้องหลังให้ดูนะ
ลงไปเอามะพร้าวก่อนนะ
อืม
นี่
<laughs>
พอพี่แฝดก็เตรียมมะพร้าวไว้ให้
อืม
เรียบร้อยนะคะทุกคน
จริงๆแล้วมีเยอะแต่ว่าเขาสั่งออเดอร์มาเท่านี้ก็เอาไปเท่านี้
อ๋อ โอเค นะ ทุกคนถึงแล้ว
ยี่สิบสองลูกนะยี่สิบสองลูก
ยี่สิบสองลูก
อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมที่เนื้อกำลังดีไม่หนาไอ้ไม่ไม่แก่เกินแล้วก็ไม่อ่อนเกินนะกำลังขูดแล้วแบบนุ่มๆเลยอ่ะเนี่ยมะพร้าวปั้น มะพร้าวจากสวนนะก็คือออร์แกนิกนะไม่มียา
อ่า หนักมากทุกคน ได้พี่แบบยกขึ้น
สองลูกนะ
เออ
นะ ฮะ แค่ไข่
ไปถึงแล้วนะ
อันนี้ก็คือซินเนอรี่เป็นฟาร์มแกะนะครับผม
ที่นี่เป็นที่ทำงานเก่าของพี่เล็กใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออแต่ก็เคยมีแฟนอยู่นี่ด้วยนี่เห็นว่าได้ข่าวนะ
อ่าเคยมีครับเรา
ได้ข่าวนะเออ
เป็นผู้ชายความรักเป็นเรื่องปกติ
ธรรมดาที่ไหน
เลี้ยวขวานะเข้าที่คาเฟ่
เรา เขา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 มีเหลี่ยวมองเลยนะ ไม่รู้เขามองสาวเขาหรือเปล่า
กูมองทางแล้วจะชนกู
เอ๊ะ
อึ๊บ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 
สาวคนนั้นของ อ้ายอยู่ไส
นี่ ก็สวนผึ้งเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเยอะนะพี่พี เอฟ ซี ที่เข้ามา ก็เข้ามาหาเราเที่ยวหาเรา
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนึงนะ ขอนอกเรื่องนะ ทำไมหน้าใสจังอะ
ฮะ
ทำไมหน้าใสจังอะ
ผมใช้ใบบัวบกครับ เจลใบบัวบก
ใครแนะนำให้ใช้อ่ะ
พูดทำไมสปอนเซอร์ก็ไม่เข้า
<laughs> ใครแนะนำให้ใช้อ่ะ
น้องอ่อมครับใช้ตามน้องอ่อมเพราะว่าพี่ เอฟซี
นี่
หลายคนทัก
ตั้งตั้งแต่มีแฟนนี่รู้จักดูแลตัวเองนะคนเนี้ยนะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนจะไม่รัก ก็น้องอ่อมใช้ใบบัวบกอยู่ พี่ เอฟ ซี ก็บอกว่าให้แนะนำพี่เล็กด้วยก็เลย
จัด
แนะนำจัดเลยแนะนำน้องอ่อมแนะนำผมเลยจัดเลยนะ
โอเค
อยากนั่งใส่เหมือนน้องอ่อมไง
อ่าฮะ
นี่คือคาเฟ่อีกจุดหนึ่งที่
เอ็มจี
น่าเข้ามาก เอ็ม จี ห้า ธรรมดา
เอ็ม จี ห้าธรรมดาหรอ
อืม
แค่ตัวธรรมดาก็สวยแล้วนะ
อืม ทุกคนครับผมกับน้องออมเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยจะชอบดูรถคนนู้นคนนี้เพราะว่ารถเก๋งชอบอยากได้รถเก๋งสักคันหนึ่ง <laughs> เก็บเงินอยู่นะ
อยากมีรถนะอยากมีรถ
เพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเราจะได้รถส่วนตัวเราใช้กันเนาะไม่ต้องใช้รถครอบครัวรถรถอ่าในบ้าน ให้พี่พี เอฟ ซี แนะนำก็ได้นะใครอาจจะมีรถอยู่รุ่นรุ่นไหนอยู่วันนั้นเนี่ยแนะนำรถรถรุ่นมาก็ได้รถรุ่นไหนที่ขับแล้วดี
เผื่อเราทำช่องนี้แล้วทำไม แบบมัน รายได้เยอะนะเราจะได้เอาเงินซื้อรถกัน
อ่า <laughs> อืม ฝันไว้ก่อนนะ
ทุกคนมันก็เป็นความฝันเล็กๆของพวกเรานี่แหละมันไม่ได้ฝันใหญ่อะไรมากมาย
ใช่ <coughs> เราคิดว่า
มันเป็นความฝันเล็กๆของเราที่เราอนาคตที่แบบว่าเอ้ยอยากมีรถคู่
อ่า ส่วนตัวเอาไว้ไปไหน
ด้วยกันเอาไว้ไปเที่ยวด้วยกัน
อืมกลับบ้านอ้อมอย่างนี้
แต่ถามว่าคันนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่า
อืมแต่เราแบบเวลา สมมติเราไปไหนสองคนเนี้ยแล้วคนที่บ้าน
คนอื่นก็จะใช้รถเหมือนกัน
อ่าใช่
เอาง่ายๆคือพี่บ้านพี่แฟดก็มีรถแค่คันเดียว
อืม
เหมือนกันนะบ้านอ๋อมก็มีแค่คันเดียวอ๋อมก็ไม่สามารถเอารถพ่อมาใช้ได้
เราต้องใช้ตลอดไง
ใช่ก็พวกเราก็ไม่มีรถเป็นของตัวเองอะเนาะส่วนตัวนั่นเองเนาะ
อืม ก็เลยมีความฝันจะมีรถกันส่วนตัว
มีความฝันมีความฝัน
ถึงแล้วครับผมทุกคนนี่อยู่
ไม่มีใครไม่มีความฝันนะชีวิตนี้
ซ้ายมือนะ เราจะเข้าทางหลังร้านนะครับผมไปส่ง
ถึงแล้ว
มะพร้าวนะครับ
นนพี่สาวพี่แฝดนะพี่ชมพู่นั่งอยู่
นั่งรอมะพร้าว ก็ถือว่าเป็นมะพร้าวที่ขายดีมากๆนะครับ
ที่นี่เป็นคาเฟ่ของพี่มดนะ
นะฮะ
น้องมดไข่ไก่อารมณ์ดีเนาะเป็นดาวต๊อกต๊อกนะทุกคน
ใช่ อ่า
ก็พี่เขาก็เป็นไอดอลอยู่เหมือนกันนะพี่มดเนี่ยขยันมากๆเลยนะทุกคนเก่ง
เก่งด้วย
นะ มีฟาร์มไก่นะ โอเคเดี๋ยวเราเอาเอาเอาไอ้
มี มะพร้าว
มะพร้าวลงกันนะทุกคนไป หนักไหมจ๊ะ
มา ถึงแล้วครับผมมะพร้าวน้ำหอมสดๆจากสวนนะตัดสุดปุ๊บก็ส่งเลยนะไม่ใช่ว่าค้างคืนนะ
อือหือ
ไม่ค้างคืนค้างวันนะ เรารับตามออเดอร์ที่สั่งมา โอ้ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
เท่าเดิม
กี่บาท
เช็คก่อน
อ่าเช็คต้องเช็คทุกวันนะก่อนจะขาย
เช็ค เช็คที่เมืองเป็นปะ
ก็เข้าเช็คราคามะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมตรงนี้ไง
เช็คราคามะพร้าวน้ำหอมวันนี้
ทุกครั้งที่จะมาส่งเพราะราคาขึ้นลงตลอดนะ
อืม
ตลาดเนี่ยจะขึ้นลงตลอด
ขายส่งตามราคาตลาดที่เมืองอะ
อืม ก็คือ
ตลาดหลัก
ลูกตรงเนี้ย
ตลาดกลางตอนนี้
ถ้าขึ้นไปยี่สิบบาทถือว่าขายดีแล้ว ไม่มีขาดทุนแล้วเพราะว่ามะพร้าวเราปลูกมาเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนเลย ปลูกอย่างเดียวรดน้ำให้มันโตปุ๋ยแทบจะไม่ใช้เลยนะ
ยิ้ม
ธรรมชาติแล้วก็เนื้ออร่อยเนื้อหอมด้วยนะ
อันนี้สดๆจากไร่พี่แฝดนะเนี่ย
อุ้ยแปลกเนาะ
อืม
สดๆจากสวนเลยครับ
สอง สาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองลูกนะครับผม ยี่สิบสองลูกทั้งหมด
มีคนขายกันถูก
เท่าไหร่เช็คดิ
ถูกขาดทุนเอาเท่าเดิมยี่สิบห้า
อืม
ใช่ป่ะรอบที่แล้วกูก็ให้ยี่สิบห้าใช่ป่ะ
เออ
ที่เขาขายแกตรงนี้อันนี้แค่ลูกเลยนี่
ยี่สิบห้าบาทนะผมลูกหนึ่งถือว่าคุ้มละ
โอเค
นะ ก็ถือว่าค่าน้ำมันไม่ขาดทุนอยู่แล้วนะเรามาส่งมะพร้าวครั้งนี้ไหวป่ะ
ไป มื่นไปยกเชอรี่พูดนั่น
โอ้มึงยกตะกร้าไปมาของเที่ยวอันเดียวดีค่ะ
ตัวเองไป
มาไหวไหม
ไหวไหวไปเลยพี่อ่ะ
โอ้ไหว
<laughs>
และนี่ก็คือภายใน ร้านคาเฟ่ของพี่มดนะ ก็จะประมาณนี้เป็นแบบสไตล์มินิมอลวัน สวยมากนะ เป็นขาวโทนขาวแบบสีครีมนะแล้วก็พื้นจะเป็นสี สีแบบนี้เลยคุณผู้ชม นี่คือข้าวมะพร้าวของพ่อ
นี่จริงๆเนี่ย ติดแบบนี้ก็ได้นะ
อ๋ออันนี้มันมันแพงครับ
<laughs>
อันนี้คือเขาทำเขาอ๋อเขาทำขอบอันนี้ให้ด้วยครับ
เออ
แปะขอบให้เลยหมดเลย
ไม่มึงแปลงดิ สั่งคอยสเนียแปลงได้ไม่ต้องจ้างคนนี้หรอกมันมีของแพงอยู่แล้วหรอกมันมีหลายเกรดมันไม่ได้มีเกรดเดียวอันนี้เกรดของเขานี่ยังดีมันก็เลยแพง
อืมพื้นเกรดดี
ทางร้านนี้ประมาณสามหมื่น
อืมพื้นเกรดดีนะ
ตรงเนี้ยจะมีเป็นเกรดแต่ถ้าเอาธรรมดาแบบตรงนู้นนะสองหมื่นก็ ถ้าห้องมึงจำห้องกูได้ปะ
อืม
ตรงนั้นประมาณสี่ห้าพัน
ไหน
ห้องกูห้องเก่าแล้วนะกูปูเองเขาซื้อมาให้กูแล้วกูก็ปูกันเอง กูแปะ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 
มันมีที่มาเหรอ
นี่ทุกคนมีเค้กด้วย
เอาน้ำปั้นเปล่า
อุ้ยเค้ก เค้กน่ารักมาก
อ้าว
อันนี้คือเค้กครึ่งปอนด์เหรอ ดูดิ
ใช่จ้าซื้อไปกินเลย
น่ารัก
อร่อยนะครีมสดสตรอเบอรี่แล้วก็ราดสตรอเบอรี่
อืม เก้าสิบบาท
สองร้อยครึ่งปอนด์
สองร้อยเอง
อืม
ถูกมากนะทุกคน
อยากกินเหรอนั่งกินนี่ก็ได้ซื้อไปกินนี่ก็ได้
อร่อยนะน่ารักด้วยดูดิคดีแถมมินิมอลมาก
อันนี้ทำไว้กี่อันเนี่ยทำไว้สองอันเหรออ๋อมีอีก
ทำไว้มีในตู้อีกก้อนสองก้อนเค้กวันแม่ใครหมดไปแล้วเป็นก้อนเล็กแบบนี้แหละน่ารักมากเลยเค้กวันแม่
เสียดายนะเราไม่ได้มาถ่ายเค้กวันแม่ทุกคน แต่ว่าเห็นในเพจของ
เรา
อะไร
พี่มดนะสวยมากๆเค้กวันแม่
น้ำสดป่ะ ใส่คาราเมลนะ เค้กน่ากินไหม
เฮ้ย ทีรามิสุมัทฉะ ชาเขียว
นี่นะพี่พี เอฟ ซีนะถ้ามาสวนผึ้งนะอย่าลืมแวะนะครับผมนะคาเฟ่น้องมดไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับผมนะ อยู่ใกล้ๆตลาดโอ๊ะป่อยนะชื่อดังมากตลาดนี้ชื่อดังมากพี่พี เอฟ ซีคงได้ยินได้ยินกันดีนะตลาดโอ๊ะป่อย
แล้วแล้วดูสภาพพวกเรามาแบบเพิ่งเลิกงานนะ
คือเราไม่ได้แต่งตัว นะเรามาแค่มาส่งมะพร้าว
มาดูนี่ นี่มานี่มานี่มานี่ ทุกคนดู เรามากันแบบชิลมากวันนี้ เรามาทำงานนะ
เรามาส่งของนะครับส่งของนะ เฮ้ยกินได้ป่ะเนี่ย
เฮ้ยติดเสียงเพลง
เรียบร้อยแล้วอันนี้คือขนมปังนะแต่เป็นของของปลอม
ทุกคน เราก็ มาเจอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
หอม
มาเจออ่าอะไรนะ prop เนาะ prop prop ในการถ่ายรูปเนาะ
หอมมาก
ทุกคนเหมือนของจริงแล้วมีกลิ่นอะ คือเฮ้ยเราเคยถ่ายแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม
อืม ตอนนี้เข้ามาเราคุยเรื่องอันนี้กันอะเรื่องของกล้องเรา
ใช่ ตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็นแฟนกันเลย
หอมมากเลย น่ากินเลย
ไปนั่งโม้ยเพื่อน
อ้าปาก <laughs> ขนมปังเราหายไปซี่หนึ่ง
นู่นนะมีห้องด้วยห้องแอร์ห้องดู
เราไปมาแล้วนู่นทุกคนจะมี prop ผลมงผลไม้สวยมากๆดูดิ
เอาอะไรที่เป็นข่าว ปวดพวกอะไรจ้าพวกโมไม่กินโตไม่กิน
ทุกคนเมื่อกี้มันมันติดเสียงเพลงลิขสิทธิ์เนาะ
อืม
เดี๋ยวออมจะปิดเสียง
เสียง
ไปนะตรง
เราลืมไปว่ามีเสียงด้วยทุกคนโอ้ พลาดเลย นี่ไฟสีถ้าพี่จะซื้อไฟแบบไม่เอาไฟแบบนี้นะจะเอาไฟสี่เหลี่ยม แบบนี้เฉยเลย
สวยมาก
หลับไปแล้ว
อันนี้ก็พี่สาวพี่เล็กนะสองคนเลยนะ เอาไปลงช่องใหม่ นี่พี่สาววันนี้
อืม
Channel ทุกคนเข้าไปติดตามด้วยนะ
อะไรเนี่ย
ของกูก็จะแสนลดลงมาเหลือห้าหมื่น
ปั่นมาแล้วเอาเค้กป่ะ
แล้วแต่
เอาแล้วนะคิดว่ามีค่อยเอาไป
ดูกันนะว่าจะกินอะไร
ไม่ใช่ไปซื้อกล้วยฉาบที่ห้วยภาค
วันเสาร์ลงมาเที่ยวงานนะแวะรับด้วยนะ
อืม
วันเดียวพอไปเที่ยวจะไปดูกับ
คนนี่ค่ะกลับมีเด็กดื้อมาด้วย ไปรับมาที่โรงเรียนสวัสดีก่อนว่าหนูชื่ออะไร
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางยินดี
น้องยินดีเพิ่งเลิกเรียนเหรอ
ใช่
ว้าวทุกคนดูวิวข้างหลังน้องสวยมากๆเลยมีภูเขาด้วย ไหนโชว์โชว์พี่พี่ เอฟ ซี ดีวันนี้น้องยินดีได้อะไรมา นี่เลิกเรียนแล้วเขาก็จะแวะร้านค้านะคะทุกคนนี่มีอะไรบ้างไหนเอาออกมาโชว์ดิอ่ะรีวิวให้ฟังหน่อย
ลูกชิ้น
ว้าวลูกชิ้น
<laughs>
<laughs> แล้วก็
เป็นไฟ
เป็นไฟรายแล้วก็มีอะไรอีก
มีหมูแดงอ่ะ
อ๋อไหนไหนไหนหมูเด้งไหนไหนโชว์สิ
โอ้ เขาไม่ให้เอาออกไปกินหรอก
ไหนหมูเด้งอยู่ไหน
โห โอ้โถแม่ หมูแดง
ไหนว้าวเป็นเยลลี่หมูเด้งนะคะทุกคนก็เลิกเรียนก็ซื้อของยี่สิบบาทได้ตั้งหลายอย่างเลยได้ตั้งสามอย่างเลย ก็ตอนนี้พี่แฟนเล็กลงไปซื้อ กล้วยทอดกล้วยฉาบอยู่นี่ที่พวกเรากำลังจะนำมาขาย
อย่าทับนะอย่าทับ
นี่ถุงใหญ่เลย น้องยินดีอย่าทับนะเดี๋ยวเละนะ ถุงเท่าตัวน้องยินดีเลยไม่รู้ว่าหนักกี่โลนะ นี่พวกเราก็จะเตรียมตัวเอาไปทำอะไร
เอา
เอาไปกิน
เอาไปขายให้พี่เอฟซีได้ลองกินลองชิมกันนะครับ
<laughs> เอาไปขายนะ ใช
ก็ถ้าถูกใจก็สั่งใหม่แต่ถ้า
่
ไม่ถูกใจหรือว่ารสชาติยังไงก็ติคอมเมนต์กันได้นะเราได้รู้นะ
ใช่ ใช่
โอ้ทำไมลูกใหญ่เลยวะ
เอาไปให้น้องยินดีกินไง
อะ
กินหมดเปล่า
ให้น้องยินดีกิน
ไม่หมด
<laughs> หวัดดียังให้หวัดดียัง
<laughs> สวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
อืม
น้องยินดีว่าหนูสวัสดีสองรอบแล้วค่ะ น้องยินดีอย่าจับนะเดี๋ยวเละนะ
หนูอยากกินหน่อย
หนูกินลูกชิ้นที่หนูซื้อมานะโอเคเปล่า <laughs> คนเขายิ้มหวานมากเลยนะคะ
อันนี้หวานเหรอ
<laughs> เดี๋ยวค่อยกินที่บ้านเนาะอันนี้ซื้อซื้อไปเผื่อใครด้วยที่บ้านอะ ซื้อไปเผื่อใคร
ไม่รู้ว่า
อ้าว ได้ซื้อไปให้น้องเปล่า
ใช่
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อพอใจ
น้องชื่อพอใจนะไว้
เก็บให้หนูนะเก็บให้หนูนะ
โอเคโอเคโอเค โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว คลิปนี้นี่ก็น่าจะยาวแล้วไหม เราไม่ถ่ายยาวเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้ไว้แล้วทุกคนเดี๋ยวมาชมอีกทีตอนที่ ไลฟ์ขึ้นไลฟ์แล้วกันเลยเนาะ
อย่าลืมอุดหนุนเพื่อนนะครับผมนะ
ใช่ เดี๋ยวพวกเราจะขึ้นป้ายราคาไว้ ในหน้าช่องแล้วกันนะคะทุกคนเดี๋ยวรอแพ็กเกจของเราแพ็กเกจจิ้งของเราก็กำลังจะมา
อืม
ทุกคนในส่วนในเรื่องของกระปุกเนี่ยออมยังไม่ได้ที่จะเอามาขายเนาะเพราะว่าต้นทุนค่อนข้างที่จะสูงเดี๋ยวรอขายตัวนี้ก่อนถ้าขายดียังไงเดี๋ยว
อืม
จะเปลี่ยนแพ็กเกจให้กันแล้วกันเนาะ
อืมอืม
จะทำแพ็กเกจหลากหลายขึ้น
ใช่
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราจะขออนุญาตปิดคลิปไว้ก่อนไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
สวัสดีครับยินดีสวัสดีก่อนเหรอ
สวัสดีค่ะ
เอออร่อยไหมคะ
อะไร
เลอะหมดแล้วค่ะ เลอะหมดแล้วอย่าให้เลอะเสื้อนะ
อย่าให้เลอะเสื้อนะเดี๋ยวแม่ด่าเดี๋ยวแม่ด่า
นี่ดึงทิชชู่เช็ดดึงทิชชู่เช็ด อ่านั่นแหละไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย